ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถกันหน่อยนะคะ กับร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2567 ค่ะ รีวิวรอบเช้ากันเลยนะคะ L3608 คันนี้เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนตาช้างเซตเดิมมาเลยนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 53 ค่ะ มากับผาน DH 226D ค่ะ สวยๆ เดิมๆ สีเดิมทั้งคันนะคะ ระบบแน่นทุกจุดแห้งๆ นะคะ คันนี้ จดปี 53 ค่ะ ราคา 2 ชิ้นอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ ใบเกรดสวยๆ เลยนะคะ ราคา 2 ชิ้นอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ หาก 3 ชิ้นเป็นโรตารี่จะอยู่ที่ 265,000 บาทนะคะ เซ็ตสุดคุ้มค่ะ ประจำวันที่ 11 นี้นะคะ หากลูกค้าเอาไป 2 ชิ้นแล้วไปซื้อโรตารี่แยก ราคามันจะพุ่งไปกว่านี้นะคะ โรตารี่ตัวที่เราเกาะให้ก็อยู่ที่ 35,000 นะคะ แต่ว่าอันนี้เราบวกไปกับรถคิดแค่ 20,000 นะคะ บวกขึ้นมาแค่ 20,000 ค่ะ ถ้าไหนสนใจก็โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 0804141669 ค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะ แอดไลน์ง่ายค่ะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรค่ะ ใบผานสวยๆนะคะ ยังไม่มีฉีกนะ คัดท้ายก็ยังดีค่ะ ไม่มีเชื่อม ไม่มีออกดามนะคะ แล้วก็ ราคานี้แม่ค้าแถมฟรีชุดของเหลวมูลค่า 3,000 บาทให้นะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำมันไฮ น้ำมันเครื่องกรองไฮกรองเครื่องกรองอากาศนะคะ 3,000 กว่าบาทค่ะ ไปให้ลูกค้าไว้ เปลี่ยนเองนะคะ แล้วก็ระบบไฟแม่ค้าเช็คเปลี่ยนให้มันติดหมดนะคะ ให้ไฟหน้าไฟตาไฟท้ายแต่ติดหมดให้นะคะ อันนี้คือฟรีทำที่ร้านให้ค่ะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกติค่ะ ยางหน้า 85% ยางหลังก็ 70% ค่ะ หลังคาเดิมไม่มีแตกนะคะตค5233 บุรีรัมย์ค่ะ แต่เจ้าของเดิมคันนี้เขาไปใช้งานอยู่ที่ อากาศอำนวยนะคะอากาศอำนวยสกลนครค่ะ ที่แม่ค้าได้รถมานะคะ 2ชิ้นหน้าหลัง 245,000 บาทค่ะ 3 ชิ้นกับโรตารี่ของ PPK ค่ะ ใช้งานมาไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าขายปลีกจะอยู่ที่ 35,000 บาทค่ะ แต่ว่าติดไปให้ลูกค้าบวกเพิ่มแค่ 20,000 จะจบอยู่ที่ 265,000 บาทนะคะสำหรับ เซ็ตสุดคุ้ม L3608 อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ เบอร์เดิมแม่ค้าก็ยังใช้อยู่นะคะ 085 087 6581 088 036 0853 ค่ะ พวกป้ายติดรถ ค่ะ พวกป้ายร้านค่ะ ก็ยังเป็นเบอร์เดิมค่ะ ยังไม่ได้เอาลงมาเปลี่ยนป้ายนะคะ เบอร์ใหม่ก็ใช้ไปปกติค่ะ จบหน้าร้าน จบออนไลน์ มีวางมัดจำนะคะ ย้ำอยู่ตลอดค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค้าขายรถแทรกเตอร์มา ปีนี้ปีที่ 5 แล้วนะคะ ในชื่อเสียงเรียงนามของ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ฟรี 300 กม.ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ระยะเกินไหมคะ บวกเพิ่มค่ะ ส่งได้ทั่วไทยค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ จะเหนือจะใต้ไหมคะ ส่งให้หมด หากชอบ และตัดสินใจจองก็ต้องโอนมามัดจำให้แม่ค้าตามระยะทางค่าขนส่งนะคะ ภาคใต้มัดจำอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ ภาคเหนือมัดจำอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ เขตอีสานด้วยกันก็ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ แม่ค้าขายสดอย่างเดียวนะคะ หรือว่าลูกค้ากู้ผ่านธกส.มาก็ได้ค่ะ ไม่มีระบบผ่อนดาวน์นะคะ แต่ว่าหากเป็นลูกค้าที่อยู่เขตใกล้ๆกัน สมมติว่าราคาคันนี้ 250,000 แล้วลูกค้า มีเงินดาวน์ประมาณ 200,000 ระบบหม้อน้ำปกตินะคะ แล้วก็เหลืออีก 50,000 ลูกค้าก็ผ่อนกับทางร้านเราโดยตรงก็ได้นะคะ เป็นช้อยตัวเลือกค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ เครื่องยนต์3สูบค่ะ ด้านในสวยๆเลยนะคะ พื้นเพินนี่ไม่ผุนะ สีเดิมทั้งคันค่ะ มีแค่เจ้าของเดิมเขาแต้มๆมานิดนึงนะคะ นอกนั้นเป็นสีเดิม ค่ะเพลาปั่น PTO ทำงานปกตินะคะ ด้านท้ายก็แห้งดีค่ะ ไม่เจอรั่วซึมนะคะ ส่วนหูเขาเรียกอะไรล่ะ ตัวหูแขนโซ่ ก็ยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่สึกเนาะค่ะ ยังไม่มีการตัดต่อนะ ยังไม่มีการตัดต่อหูลากค่ะ คันนี้บอกไว้เลยว่าสวยเดิมค่ะ สวยเดิม คันไหนสนใจก็ 0804141669 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ บูชคานก็แน่นนะคะ บูชคานก็แน่นค่ะ ก็มีแค่หลวมนิดนึง อันนี้ก็คือว่าหลวมแค่นี้มันไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะ ค่ะ มันไม่ได้แกว่งจนแบบดังแบบเสียงดังนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าธรรมดาค่ะ ฝากหนึ่งคันค่ะ L 3608 DT ปี53 2ชิ้น 245,000 บาท 3 ชิ้น 265,000 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรี 300 กม. ค่ะ